โอ้ย รักพี่หมี เอาพี่หมีไปด้วยทุกที่เลย หึ เก่งมากอันนี้อันนี้วางที่ อันนี้วาง อันนี้ป้าบ้าให้อ่าวางนี่อันนี้วางตรงนี้ เออวางดีๆเอาใส่ดีๆสิคะ ใส่ไม่ใส่ตรงนี้สิลูกอ่าเก่งมากอันนี้ใส่ตรงนี้ ใช่ อันนี้กับข้างกับข้างกันกับข้างกัน กับวางดีๆวางดีๆค่ะเอาวางสิหายัง อ่ะวิจิสีเหลือง สีเหลืองวันเกิดวิจิสีเหลืองนะคะนี่ วันจันทร์วิจิเกิดวันจันทร์สีเหลืองนี่ตัวนี้อีกตัวหนึ่ง อ่ะวิจิวาง วางค่ะ อ่ะวาง อ่ะวางสินี่วางให้ตรงวางสิ วางนี่คะ เออเอาใส่ให้ตรงๆสิเก่งมากค่ะ เก่งมากค่ะโอ้ยรักพี่หมี รักพี่หมี <laughs> เย้